คือบ่
หนึ่งสองสาม
โอ้ย ตุ่มโยดครับบานนี้
อุ้ยปูก็มี
โอ้ทั้งปูทั้งปลาครับคุณ
ปลาซิวเขามีแต่ตัวใหญ่ๆบ่ล่ะ
นี่ครับปูเฮาครับ
ปูสองมือเฮาเนาะ
ใส่มาสองมือครับ
โอ้ยเป็นตัวงามๆจ้ะ
สองมือเลยปู40กว่าตัวเนาะ
นี่จ้ะเ
40 42 ตัว
ฮาเฮ็ดไปเมื่อวานก็สามตัวเนาะเป็น 45แล้วจ้ะ
แม่นครับ แม่น
โอ้เบิ่งในกล่องบ่ใหญ่ปานใดเด้อจ้ะ สุดยอดเลย2 วัน
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พบกันเสาร์วันศุกร์ที่22ธันวาคม2566เด้อจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้บ่าวราญกับสนงกับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะ
ครับ
มาใส่หม่องเก่าเมื่อวานนี้เนาะจ้ะแต่ว่าเฮาขยับขึ้นมาจักหน่อยเนาะ
แม่น แม่นครับ
มื้อนี้เฮามากะสายแล้วเนาะบ่าวราญเนาะประมาณเกือบๆ10โมงแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าตอนเช้าอากาศเพิ่นเย็นเนาะ
แม่นครับ ครับ
กลับไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ่าวราญกับสนงสิหมานคือเมื่อวานนี่บ่เนาะ
ครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เฮาได้ปูไปจักตัวกับบ่าวราญ
ปูเกือบ
28 29ตัวเนาะ
แม่นเกือบ30ตัวนะ
แม่นจ้ะมีแต่ตัวงามจ้ะไปจ้ามื้อนี้ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าบ่าวราญกับสนงสิหมานคือเมื่อวานนี่บ่เนาะ
แม่นครับ
ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
หลังแรกของเฮาเด้อจ้ะ
โอ้ยครับไปปลา
เดี๋ยวเฮาก็สิเป็นโครงไก่อย่างเดียวคือเก่าเด้อจ้ะ
แม่นครับ ไปปลาหมาเด้อ
มันหมานเด้อจ้ะที่ไปทางลูกหลานนะ ขออยู่พอกิน หม้องนี้เพิ่นอยากเลิกแน่เนาะ แต่ว่าก็ลองใส่เบิ่งเนาะจ้ะ
อยู่บ่
มันก็เป็นตะเอียงหัวสักแต่เบา เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ใส่นั่นคือพอยามคนยามเด้อ <laughs> มันมาเด้อ หลังที่สองของเฮาเด้อจ้ะ มื้อนี้ตุ่มเฮาก็มี11หลังคือเก่าจ้า เอาว่าอีกจักหลังตัวนั้นจักหลัง หาหลังนั่นเป็นอันหน่อยเนาะ
แม่น
หาหลังเฮาเพิ่นเป็น4หูเนาะจ้ะเพราะว่าบ่าวราญสนองซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าตัวรุ่น6หูสนองว่าพอดี พอเวลาบางพื้นที่เพิ่นก็ คันเอาใหญ่แฮงก็หาพื้นที่ว่างยากจ้ะ แต่ว่าอัน4หูนี่ก็อยากน้อยแน่อยู่จักน้อยจ้ะ เด้อ หลังที่สามจ้ะ ใส่บ่ไกลกันแฮงปานใดเนาะ
มันเป็นไป ที่หัวก็ มีปลา
เป็นแต่มีปลาอยู่เนาะ
ร่างเส้นจะใส่กัน
ใส่ไปนี่ละ โอ้ ลมแฮงๆ
ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ
ลมหนาวมาแล้วเนาะ รักษาสุขภาพกันเด้อจ้ะ อาบน้ำอุ่นเนาะ ห่มผ้าหนาๆ เด้อจ้ะ
อาบน้ำอุ่นแฮงหนาวแฮงครับ
บ่หนาว หลังที่สี่เนาะ ก็สิบางๆ หน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าเข้าไปถ่ายใกล้ๆ กันบ่ได้จ้ะ แต่ว่าสถานที่พื้นที่เพิ่นนี่เป็นตามีแฮงเนาะว่าล่ะเนาะ แน่มึงเป็นตามีปลาแฮงจ้ะ เมื่อวานปลาซิวเขาเฮาก็ได้แหน่อยู่เนาะ มาหลังสนองเอาไปอูหมอเนาะเมื่อวาน โอ้ แซ่บแฮงจ้ะ ปลาซิวเพิ่นยามนี่เพิ่นคือมีไข่เนาะมาล่ะเนาะ ปลาซิวเขาตัวใหญ่ๆ นี่มีไข่จ้ะ แล้วก็เฮาก็ไปป่นปลาค่อ ค่อกลางเนาะมาล่ะเนาะ กินกับลวกผักเมียดเนาะจ้ะ สนองบ่เคยกินจักเทื่อ แซ่บดีเนาะมาล่ะเนาะ
แซ่บ
แซ่บอยู่จ้ะ เข้ากันดีแฮง มันเป็นแต่มีปูพร้อมเด้มาล่ะแนวนี้
มีให้จัก ตั้งบ่ได้
อยู่บ่ล่ะ ลองใส่หม่องน้ำตื้นนี่เบิ่งเนาะมาล่ะเนาะ พอเห็นปลาเพิ่นแล่นหลายอยู่จ้ะ กำลังหน่อยเฮาลงเบิ่ง เฮ้ย พอดี พอดี พอดีเลย จักสิเพิ่นสิมีไปฮอดไสนำบ่ล่ะเนาะ
ฮ่องลำฮ่องลำ ลำฮ่องไปเลยครับ
หม่องใดเป็นตาใส่เฮาก็จั่งใส่เนาะ ใส่จ่อๆ เลยบ่ <laughs> เอาใส่
แล้วมันก็เป็นเอียง
ถ้าน้องต้องลงไปลุมหมดเลยนี่ ถ้าน้องยางนี่ไว้เด้อพวกนี้พุ่น เนี่ยจะพี่น้องหกยัง น่าจะสนองหมุนไปทั้งเทิงที่ไหน <laughs> ต้องลงไปน้ำกันหมดแล้ว ถ้าหับซะเนี่ย มองนี่คือเป็นตะใส่แต่ว่าล่ะเหมาะแห้ง ดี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  เห็นตัวปลาซิวเขาแลนอยู่เนาะ
วางหมอง
ฮะ
มองนี้มันเลย แล้วนี่ใส่วาง
เลยก็ใส่ที่หลักมอง
มันก็เลิกเลยก็จะจอมกู
ถ้าน้องก็สิถ่ายให้เบิ่ง หลังนี่ก็พอเด้อจ้ะแล้วอีกสองหลังเนาะ ให้มาลานไปหาเลาะใส่เนาะจ้ะ หมองนี้เขาใส่เมื่อวานนี่เนาะ ลองเบิ่งสับอีกเบิ่งจักมือหนึง พอเห็นตัวปลาเพิ่นลอยหลายอยู่จ้ะ บ่ไก่ตัวนั้นบ่
ใส่ตุ่มไฟแล้วเขาก็มา หาเก็บผักเหมียดเนาะสาวน้อง
นี่จ้ะเมื่อวานเฮาลองไปกินมั้งเนาะ
แม่นครับ
แซ่บดีอยู่เด้อจ้ะแต่ว่านี่ใบหลุนซ้ำนี่เนาะ สิแซ่บเนาะเพิ่นสิออกมีมันๆเนาะมาล่ะเนาะ
มันแล้วออกเปรี้ยวน้อยนึงเนาะมีรสสม
คันใบใหญ่คือเฮาเก็บมันสิสมเนาะ
แม่นครับ
แต่รุ่นซ้ำนี่เพิ่นสิบ่มีสมเนาะออกมันๆแล้วก็มีหวานหน่อยๆเนาะจ้ะ
ออกมันๆ
เวลาเฮายำก็สิดังเงี้ยเงี้ยเงี้ย <laughs> แต่ว่าใบใหญ่ๆเพิ่นน่ะสิออกสมๆคือแบบคือสมหม้อนี่เนาะมาล่ะเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสำหรับสนงมักซ้ำนี่พอดีกินจ้ะ เพราะว่าเฮาลองกินใส่กันแล้วเนาะสิบ่มีรสฝาดเลยจ้ะ
แม่นครับ
ในรุ่นนี้เนาะมันจะมีออกเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ว่ามาร้านก็สนอง
สาวนงก็จะเด็ดเลิกเลยที่
เอาไปกับไปแบ่งใหญ่เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ จังสีเพิ่นก็สิออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะ
ต้นนี้ยำเอ็ดอาดเอ็ดอาดเลยครับ
<laughs> รุ่นใบใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
เก็บไปให้พี่ให้น้องเขากินอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามื้อนี้ว่าเพิ่นสิกลับบ้านเนาะอู้ทั้งหลังว่าร้านน่ะคืองามเลย
เป็นแก่แล้ว
บอกเที่ยงอยู่เป็นเนี่ย
โอ้ยอดงามเลยครับพอดีเลย นี่ยอดรุ่นนี้ครับ
นี่อันนี้พอดีแสบเลยนะ
พี่น้องเมืองใบเป็นไก่ๆเด้อครับ
เพิ่นสีกับสีออกบ่ม่วงแล้วเนาะออก
แม่นครับ
ม่วนๆจักหน่อยนะจ้ะรุ่นซ้ำนี่แสบจ้ะ
รุ่นใบกำลังเหลื่อมครับ
นี่อันนี้บ่มีรสสมเนาะ
มั่นครับรุ่นนี้
มันออกหวานๆนะจ้ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสิเก็บไปฝากพี่น้องเนาะเพราะอยู่บ้านเพิ่นคือสิบ่เคยกินดอกจ้ะ
แถวโซนปลาลาบแถวบ้านเฮานี่สิบ่มีเด้อครับบ่ค่อยมี
บ้านลานถนนกับเป็นคนอำเภอบุญทลิกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามาหาอยู่หากินอยู่ทั้งผีเนาะจ้ะเพราะว่าเขาเคยมาหาเฮ็ดให้กับคุณก็เคยทั้งผีเนาะ
แม่น นี่ครับ ต้นเนี่ยเบิ่งจังนึงคือต้นคือใบมังคุดเนาะ
แม่นจ้ะ
ใบแข็งๆหนาๆครับ
แต่ว่าเฮาไปปนนี้ก็เฮาไปลวกกับปนปลา คอกลางเมื่อวานนี่เนาะแซ่บแห้งจ้ะ
แซ่บเข้ากันดีแห้งครับ
เข้ากันดีแห้งจ้ะ
กินกับลาบกับได้เบิดเด้อครับนี่
ตำซั่วตำหยังก็สิได้เนาะตำหงบ่หอยซะเนาะวะแต่ว่าเฮาลวก
แม่น แต่ว่าลวกให้สุกๆเนาะ
สุกก่อนเนาะ
ลวกต้มสิโดนเติบเนาะบ่แม่นลวกครับ
งามแห้งจ้ะ
พุ่นนี่ทั้งไตบ่เอาบ่
ใช่ล่ะ
อันนี้ยอดนี่
นี่นะ งามเลย แต่ว่าบางต้นจนแก่หมดแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นปรุง
พี่น้องนี่ก็สิเบิดแล้วนะนี่เพราะว่าเพิ่นเริ่มแก่แล้วนะจ๊ะ
ต้น มันสิมีปีละเทื่อหั่นบ่สาวนง
แม่นจ้ะ
ผักเหียน
แต่นี่เพิ่นว่ามีปีละเทื่อจ้ะแบบเดียวกันกับผักขอนแคนเนาะ
แม่นครับ
แต่ปีละเทื่อจ้ะ
ก็ตามฤดูกาล หน้าแล้งเนาะสิเข้าหน้าแล้งเนาะ เพราะช่วงใบไม้เพิ่นโลนเพิ่นก็สิปลงยอดปลงใบไม้เนาะ
เขาเหลือก็เป็นมีสำลา เขาเหลือก็เขาแล้ว โอ้งามเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้พอดีเลยจ้ะหยอดเพิ่น
หลังพอดีครับ แต่เด็ดออกเพิ่นก็สิแตกจังซี่เด้ครับ
ลาบปูอีกบ่เฮาหมดเลย
นี่ เด็ดออกรอบหน้ามากเพิ่นก็สิแตกยอดออกหลายเนาะ พุ่นยอดหนึ่งทั้งผลเบา
โอ้
เอาคนนี้
ใบเพิ่นกูด
บ่ โอ้งามแฮงครับ
อันนี้คือยังสีเพิ่นยังคือลักษณะของใบผักกระโดดน้ำนี่เนาะ
แม่น แต่ซ้ำมันก็แซ่บเด้บ่ฝาด
นี่จ้ะถ้าลองเอาไปใบน้อยๆเพิ่นอยากไม่ติดฝาได้จักหน่อยเนาะแต่ว่าก็แซ่บคือกันจ้ะ
แม่นครับ แต่รุ่นนี้กำลังพอดีเนาะ
นี่
ย่างเลาะหาไปเรื่อยๆนะครับ ย่างไปเลาะไปนำทาง แนมเบิ่งเลาะข้างทางครับ เขาป่านำเนี่ยโอ้ต้นหดแก่เนาะ
ของป้านี่
ต้นกำลัง ใบขาวเลย
ยางน้ำทางนี่
พี่น้องเขาว่า ปลาล้านขุดไปปลูกเด้อเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยขุดไปบ่ได้ดอกครับ
เพิ่นเอา ผักโบราณเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหต้นนั้น
ไส
ต้นข้างในข้างใน
เบิ่ง ไปบ่ ยักก่อนยักก่อน
ค่ะ
ฮะ
บ่งาม
ของงามซ้ำ โอ้ยเพิ่นแก่แล้วครับ โอ้ยอดหลายยอดอยู่เนาะโอ้ต้นถึงสูงพุ่น
ไป
เอาได้บ่พุ่น กองมาได้บ่
ใบเพิ่น
ไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งมียอดอ่อนบ่
งาม บ่
บ่มีบ่
แก่แล้วว่าล่ะ
แก่บ่
กินได้อยู่แต่ว่าคือเฮาเก็บไปเมื่อวานเนี่ยเนาะ
นี่รุ่น
มันสิออกเปรี้ยวๆเนาะนั่นรุ่นซ้ำนั่นนะจ้ะ
แม่นครับ รุ่น นะครับ
เวลาเฮาหยำมันดังเอ๊ะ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 
นี่ครับ รุ่นนี้เพิ่นสิออกใบขาวออกขาวแน่เนาะ
นี่แต่ว่าก็อยากหยำหยางแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ
แม่น ครับผู้มักแล้วแต่ผู้มักครับ ผู้มักบางคนมักรุ่นจังซี่ก็มีเนาะโอ้ม่วนต้นใบเพิ่นอยากขูดแน่เนาะบ่ดอก
นี่จ้ะ
โอ้ยเป็นดงเลยครับบัดนี้
เสียดายเนาะอยากเพิ่นสิแก่ก่อนเนาะ
งามแฮงครับ แม่น ครับเพิ่นปงกำลังพอดีกินเลย
เดี๋ยวเอาเนาะ
เดี๋ยวเอาหยอดงามหยอดได้งามหยอดจังเอา
โอ้ยบ่
โอ้ยพุ่นน่ะ พอดีเลยครับซ้ำ
กำลังเสียบป่ะ
แม่น โอ้ งามแฮงครับ
มันสิบ่เอาเนาะ
บ่เอาเอาหยอดเทิง หยอดเทิงหยอดเทิง ไปฝากพี่ฝากน้องผู้ละกำมึง
หยามซะแล้วเนาะ
ลองมึง ผักป่า
เอาสิหยามซะแล้วเนาะ
โอ้ยปีหนึ่งมีเทื่อเดียว
เอาแม่กินเองให้เด้อ แก่แล้ว
พุ่นพุ่นพุ่น เอาอยู่ทางนั้น อันต้น ไหนเอาอยู่บ่
โอ้บ่งามนี่ งาม โอ้สวยเลย ผักโบราณพี่น้องเพิ่นว่า
ต้น
งามคักต้นเนาะ
สองต้นนี่ครับโอ้สุดยอดนี่ ยอดงามอีหลีครับ
พอดีกินเลย เสียดายแห้งเลยจ้ะแห้งหลายหลายแต่ว่าเขาก็สิพอแล้วเนาะ
แม่นครับ
หลายแล้วจ้ะ
นะ
โอ้ยงามคัก เดี๋ยวมาละ
สวยเลยครับมันโอ้ยพอดีเลยครับซ้ำนี่ เอา หลังแรกของเราครับ
หลังเหลืองของเราเด้อจ้ะ
เอาลุ้นกันเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เป็นจังได สิแตกสวดคือสิมิดที่ดี
อันนู้นที่สิตกนะ
ค่อยๆเด้อ
เฮ้ยมองยืนในบาลานเขาบูดดิน โอ้หวานเด้อเด็กสวดเด้อ
คอยคอยเด้อ คอยเอาเรือน้องพี่ก่อนเรือน้องพี่ ออกจากเครื่องนี่ ส่งคือบ่
หนึ่งสองสาม
โอ้ย ตุ่มโยดครับบานนี้
อุ้ยปูก็มี
โอ้ทั้งปูทั้งปลาครับคุณ
ปลาซิวเขามีแต่ตัวใหญ่ๆมาล่ะ
โอ้ย
โอ้ย ปูสองตัวบักใหญ่เลย
งามเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อน
นะ โอ้หมาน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  หมานแล้วหมานแล้ว มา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 ตรงนู้น คุณนะ โอ้ยเอาแข้งมาพี่นะ เอียงเอียงมาโอ้ยครับเป็นไงคุณ ปูสองตัวบักไง
ซิวเขาของตัวงามเนาะ
ปลาซิวเขาครับ คุณนะงามแห้ง มาแล้วครับมาแล้ว คุณนะโอ้
โอ้อุ่นตัวเลย
เทวัน
โอ
โอ้้ยคุณนะครับ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
ปลาซิวเขาครับ งามๆเลยคุณนะ
งามแห้งจ้ะ หมานแห้งโอ้
ปูตัวบักใหญ่ ปลาซิวเขา
ปูใหญ่อีกแล้วสองตัว
ซิวเขากับตัวใหญ่ครับปลาคอกังก็มี
นี่เมื่อบ้านลานว่านห่องเก็บปูเก็บปูมันได้กับบุออกด้วยจ้ะนี่
โอ้ย เก็บปูมาวัดโลกกับบ่ออก
งามแห้งจ้ะ
มันหมานแล้วครับไป หลังที่สองครับ มีบ่สาวน้อง
โอ้
โอ้ ยังกอแบบนั้นปูปู
ยปูดีไปเลย
โอ้ กำลังกินเหยื่อ
ปูจักตัวนี่
ปูที่ตัว
สองตัวบักใหญ่อีกแล้วสามตัวผลมาลาด
ปูสาม
ปลาคอกังก็มีปลาขาวอุ้ย
โอ้ย มันหมานนะครับ ไม่ยอม ไม่ยอมลงเลย
มันยอมพอได้เสียเพียง
โอ้หมานนี่ครับ ปูหลังสองสาม
สามตัว
ปูสามครับ
แต่ว่าสองตัวนี่แบบใหญ่เลย
เนี่ยมา เท่มาเท่
โคกเฮีย
เอา
เอาก็เนียนแต่บางเดี๋ยว
ดึงบ่ถือทาง
เธอยุ่มหัก
โอ้ยมันหมานนะครับ อ๋อ <laughs> ปูครับหมานปูอีกแล้วทั้งปูทั้งปลาบานนี่ ปลาซิวห้องก็มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
นี่จ้ะ ปูนี่สิออกงานแน่เด้อจ้ะ
มันตัวใหญ่ ขามันครับมันกอไว้
ควงไว้เลย
จับออกบ่ได้ โครงไก่จับโครงไก่เอาเด้อ
เดี๋ยว
ยกขึ้นนี่ตี้ยกตุ่มขึ้นเลย
ยกขึ้นได้ไหมเพิ่นบอก เดี๋ยวหาวิธีก่อนจ้ะ
พุ่นน่ะโอ้ยตัวใหญ่แห้งครับพุ่น
นี่ไปเลยได้เพิ่นนี่
พุ่นน่ะโอ้ย
แต่ว่าสิเอาไว้ในน้ำแข็งโดนมาเลยเนาะปูเนาะอย่างเพิ่นตายให้ต้องจับออกน้ำเลือดเนาะจ้ะ
แม่นครับ แม่นแต่ถึก
แต่ว่าปลาเขานี่คือต้องให้เพิ่นเย็นไปเลยเนาะเพิ่นจะได้สดไปนะจ้ะ
นอก น้ำแข็งไว้ครับ แม่น หลังที่สามครับ มีหยังบ่
โอ้ยปูตัวนึงตกลงไป
อุ้ย หยังทะน้อง
โอ้ย
โอ้ปลาคอกั้ง
ตัวใหญ่เลย
โอ้ปลาคอกั้ง
ตัวนึงตัวนึงกำลังสีขาวว่าล่านตกลงไป
โอ้ บ่ได้ดอกเลิก
งุ่ม
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยว
โอ้ปลาคอกั้งพบปนอีกแล้วตัวใหญ่เลย
โอ้ย นะ
ปูก็ใหญ่ปูกั้งก็ใหญ่
นะครับโอ้ปลาคอกั้งไงเห็น
โอ้มัน
หลังนี่ครับปลาบ่ปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ปลาคอกั้งตัวหนึ่ง
ปูใหญ่ตัวนึง
ปูใหญ่ตัวหนึ่ง
นั่น
ปูมีแต่ตัวใส่งามๆเลยครับ
แม่นจ้ะเขาจับออกใส่ถุงแล้วเนาะ
ปลาคอกั้งเฮาครับ ไหน
ล้างๆตื่นๆนี่บ่
นี่บ่
ปูปูปูได้กลับไปก่อน โอ้โห
โอ้โหโอ้ ปลาก็มีปูก็มี
ปู
ปูสาม
ปูสามตัวปลาคอกั้งตัวนึงปลาขาวแบบนี้
โอ้หมานหมานหมานครับ
โอ้เป็นตัวที่เก่าเนาะ
แม่นครับ แดดส่องเลยเด้อครับ เอาปลาคอกั้งโดดดงเด้อ
มาเนาะ
เตะ
มาเลยจ้า
หมานหมานครับ จังไดหลังนี่ สวดอยู่บ่ เอ้า คือมีทรีแท้
มีปูตัวหนึ่ง
โอ้ย ปลาคือบ่เข้า
ก็จะเขาเนาะแองก็จะมีปลา
ร่าง
มันจะมีปลาแห้ง
หลังนี่ ปูใหญ่ตัวหนึ่งครับ
มันสอดจะปูเนาะใส่ตัวงามดี
แม่น แต่ใส่งามครับ ปลาบ่มีเนาะ
ปลาเด็กประมาณ7-8ตัวอยู่จักที่ลงไปก่อนแล้วจ้ะ
วางมือเด้อคนน่ะปูใส่ใหญ่แห้งครับ
มีแต่ว่าละ
จัก เด้โอ้ หมูมีเด้อพุ่น
นี่
อุ้ย หุ่นปลาคอกั้งปูพร้อม
ปูตัวนึงตัวใหญ่
พุ่นน่ะอุ้ย
ตัวใหญ่เลย
มันหมานอีกแล้วครับอุ้ยหมาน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  มามามา อุ้ยปลาคอกั้งสองตัวนี่ปนบักใหญ่เนาะ
แม่จ้ะ แต่ว่าเนื้อมันอู้แน่นดีแฮะเนาะ
แม่นครับ
มันคือปลาคอหน้าเด้
เนี่ยปลาคอกั้งนี่สิเนื้อแน่นดีกว่าปลาคอหน้าอีกเนาะ
แม่นจ้ะ คอหน้าเขาก็แสบไปคนละแบบเนาะ
แม่นครับ รสชาติคนละแบบครับ
ไปไม่รู้พี่
งามเนาะปลาคอกั้งเนาะเพิ่นสิเป็นขีออกขีบ ออกสีสมๆเนาะสมแน่แดงแน่ครับ
อุ้ยปูใหญ่เฮา
อุ้ย ดูใหญ่เลยครับ เอาลงไปค่อยๆเด้อ เป็นจังไดลังใส่เป็นแปลน ปลาเพิ่นก็ลอยอยู่เนาะเพิ่นทำบ่เขาเนาะ ซองหาหยังเนาะ
อุ้ย
อิหยังล่ะ
คือกบนี่ตัวเลยล่ะ
ครบละ
อุ้ย ปูบ้าน
โอ้ย
สามตัวบักง่ายเลย้
โอ ย
อุ้ยตุ่มจนโยนเลยจะนัก้อุ้ย
โอ ย มันหมานเลยครับโอ้หมานปูอีกแล้ว
งานปุ๋ยแล้ววันนี้แล้ว
เฮ้ยสุดยอดแล้วครับ
มีบนโรงพยาบาล
ปลากับหมานปูกับหมาน
มีบนโรงพยาบาล
มันหนักตั้งแต่ที่ล่ะ
นั่น
เออ มาขึ้นมาขึ้นมาบัน
อลังการคือเก่าเหมือนเนาะ
เมียนครับ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ มาพี่ มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้องเขาเบิ้ง โอ้ นะครับ อุ้ยปูยักษ์ปูใหญ่ นี่จะใส่บิ๊กๆเลยเนาะโอ้ปลาออกมาแล้วเดี๋ยวนะ
นี่จ้ะ มาโอ้ยนั่นนั่น
ปูออก
จะไปแล้ว
นะครับ ใส่บิ๊กๆเลย
ปูเฮาใส่งามคือกันเนาะ
เมียน
คือกันกับหมูหวานเลยจ้ะ
นะ ขาเป็นกอออกไปได้ โอ้ยนะครับ
โอ้ย ปูขนเนื้อปูตามเนาะ
แม่นครับ
เบียดซอง
แดดซองแน่มาเห็นพี่ตัวหนึ่ง
เอาไปล้างไปล้าง <laughs> สกปรกแห้ง
โอ้ยครับ ตัวบิ๊กๆเลย อ๋อเบิ่งค่อยๆเด้อมือลงเด้อ น้ำเลิกได้บวก ใส่หมองเลิกเป็นจังไหนสานุ่ง
จ้ะ
มีปูมีปลา เป็นได อ๋อมีอยู่
ปลาขาว
ปลาขาวกับปลาคอกัง มา
เข้าสวยเลย
ปลาคอกังตัวหนึ่ง
จะเสพไหม
ปลาซิวปลาขาว
เพื่อนเขาหมกหมอมันดีธรรมดาเนาะ
โอ้มันดีครับก็มีออกติดขมน้อยนึงเนาะ
เป็น นี่ปลายังก็ปลาซิ่วเขาเนาะ
ปลาซิวเขา
มีไข่เสยแล้วน้องเอาห้ามปลาก็มีไข่
ปลาซิวเขาปลาขาวครับ โอ้ยงามเลยคุณตัวปลามึงหางปลาคอกังครับ งามแห้ง ก็จะเอาไปเลี้ยงเนาะ ไปปล่อยใส่ตู้กระจกปะ
นี่เลย
นี่บ่
มีเที่ยงเหรอบ้าล่ะ
น้ำตื้นดิ
ล่องของ
ลองเบิ่ง แต่ใบใหม่
โอ
ที่
้
มีอยู่นั่น
ปลาขาวตัวงามเด้อบ้าล่ะ
โอ้ งามอยู่เด้อนั่น มีอยู่มีอยู่
มกหน่อยนี่คือจ้ะ
นี่นะ โอ้ปลาขาว
งามเนี่ยขาวจนพูนเลย
นี่ครับ เอาออกนะเอาเศษไก่ออกนะ
เดี๋ยว ปลาลงหมดก่อน
ตัวหนึ่งนี่เส้น
ไหน
พี่ทั้งพี่สอง
สองคนบ่
ปลาซิว
หัวขาดบ่
ปลาขาด ครับ ตัว งามเลย เป็นไรหลัง นี่บ่ มันปูแล้ว คอยยางเด้อเป็นก้อนหินแน่ อ่างไปยากนะครับ อ่างไปน้ำหอง เป็นได
โอ้ย
บ่เพิ่นตกอยู่ข้างใน
บ่ แล้วเราตกอยู่เนาะ
ไม่โต
ปูสองตัว
โอ้ยปลาได้ยักโต
โอ้ยปลาเลย30 ตัวปลาขาว
โอ้เอามากับปูเก่า ดีกว่าบ่ได้เด้อ
โอ้ยกระปูเนี่ยเสียด้วยปลา
ครับมื้อนี้บรรยากาศเฮาก็เริ่มมีลมหนาวมาแล้วครับ เริ่มอากาศเย็นเมื่อเช้านี่เย็นกว่าเมื่อวานอีกเนาะ
โอ้จะคุ้มหมุนออกนี่เลยเพิ่น
โอ้ยเอาคือเฮ็ดจังซั่น
หมูเพิ่นจะออกเองเพิ่นได้เนี่ยุ
ต่มว่าวขาดเบิด
เอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอก
นี่สินี่วิ่นเลื่อนเนี่ยมือบาดนี้
เนาะ
เฮ็ดแบบนี้ แล้วน้องก็ไปเฮ็ดจังซั่นบาดนี้
เพิ่นออก
หาความยากแล้วบาดนี้
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวใจเย็นๆสต็อปก่อนสต็อปก่อนใจเย็น นั่นออกแล้วบ่ ออกง่ายบ่บาลาน
ยังตัวหนึ่งนี่ยังสิเวียนออกหมองเก่า
ตุกปุ๊ก เวียนออกมาเก่าบัดเนาะเอาออกมาเก่าเลยเป็นหยังคืออยากออกแต่เอ้านั่น
แม่น
นั่นง่ายเป็นหยัง
โอ้
โอ้สิวขาวงามเลยเนาะ
แม่น เอาเบิ่ง หลังนี่
ไม่สบาย
จัก
หมองเก่านะมั้ง
สองหลังนี่มาใส่แถวเก่าเด้อครับ
เห็นดิปูแล้วตัวนึง
ยังอีกสองหลังเนาะ
ละลังกับลังคู่
มีปูอีกตัวเอา มีปูตัวหนึ่ง
ปูตัวนึงปูกลางตัวนึง
<laughs> อ๋อ
โอ๊ย
หาละ
ผีเพิ่นดึงมากินหนอกผีต้องแม่ผี
โอ้ย
ดึงปูมากินดึงไก่มากินข้างนอกเลยตลาดคัก
เพิ่น บ่เข้าไป ฮะขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว
โอ้ยตุ่มขาดเบิด ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่เขาปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยเนาะให้เป็นใหญ่ก่อนจ้ะ
ครับนี่ เอาใส่ยามตุ่มมาแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
นี่ครับ ผักเมียเท่าก็ได้ถุงหนึ่งเก็บเอาถุงหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
หยาดๆเนาะ หยาดๆเลยเด้อจ้ะนี่เป็นใส่ถุงเย็นไว้เนาะ
แม่นครับ โอ้แต่ว่า
ข้าวเหนียวหลายโปรดจ้ะ
ผักเมียนั่นหลายแห้งครับแต่ว่าบาลานกับสาวนงบ่เก็บเอาหลายเด้อครับเก็บไปพอได้อยู่ได้กินเนาะ
เพราะว่าไปเจอพี่น้องเฮาเพิ่นกินบ่เป็นเนาะ
แม่นครับ แต่ว่านี่ก็แบ่งกันคนละกำโอ้ได้หลายคนอยู่ครับ
หลายเหือนอยู่
แม่น นี่ครับมาเบิ่ง
ปูเฮาจ้ะ
โอ้ปูนาเฮานี่
อลังการปูแห้งจ้ะ
โอ้
นี่แต่ใส่ใหญ่ๆใหญ่แบบใส่เดียวกันเลยเนาะส่วนใหญ่เนาะ
ปูนะครับ แม่น มื้อนี้ว่ามันคัดใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
มันเป็นปูทะเลเลยเนาะ
แม่นครับ
สมบูรณ์แห้งจ้ะ ตัวจอนใหญ่ประมาณ10 กว่าตัวเนาะมันนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นใส่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ โอ้
โอ้
เป็นโลกลัวเลยเนาะ
แม่ลูกวัวนะจ๊ะเพราะมันตัวใหญ่แห้งจ้ะคุณ ในกล่องก็สิว่าใหญ่ปานใดเนาะ
ฝากถุงลงในเนี่ยบ่เห็น นี่ครับ นะครับ นี่จะใส่รุ่นแม่เพิ่นเลยครับ ปลาเฮาครับปลาเฮาก็ได้เครื่องติ๊กเนาะ
นี่แต่พอเขาใส่แข็งบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
แต่เมื่อวานเขาก็ได้ลูกกว่าๆเนาะปลาเนาะมันก็สิประมาณนั้นนะจ๊ะเพราะว่าปลาคอกังก็มีเนาะ
แม่น ครับส่วนปลาคอกังสองตัวโอ้ปน อิ่มขั้วหนึ่งครับสองตัวนี้
ปลาซิวเขาก็ตัวใหญ่ตัวงามดีเนาะมื้อนี้ฮะได้เป็นปลาขาวเนาะปลาซิว
แม่นครับ ปลาขาวปลาซิวเขา
ก็มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ปลาซิวอันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะปลาขาวก็ตัวงามดีเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้มีแต่ปลาใส่งามๆจ้ะบ่มีปลาหน่อยเนาะเมื่อวานเฮานี่แหละปลาหน่อยแน่อยู่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่
ทางปลาคอกังครับงามแฮง
นี่จ้ะ มันสุดยอดที่เก่าเนาะ
งามที่สุดครับ
พอดีเฮาก็สิได้ปูมาบานให้ลูกให้เต้าเนาะ
แม่นครับมื้อนี้บาลานกับสาวนงกับว่าสิเมื่อบ้านครับมัน
นี่จ้ะคลิปนี้มาสนุกก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซั่นนี้เนาะ
แม่นครับ
มาสนุกก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้มาสนุกลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปครับกลับบ้านครับกันยังมาลุ้นมาติดตามกันเบิ่งครับว่ามื้ออื่นมาลานกับสาวนงสิพาพี่น้องไปไสคือสิอยู่บ้านคือสิหยุดพักผ่อนจักมื้อบ่
ที่สิอยู่บ้าน
ไปจังข่าวลุ้นกันเบิ่งเนาะเบิ่งสถานการณ์กันครับ
เบิ่งสถานการณ์ตอนนั้นจ้ะ
ไปครับกลับบ้านครับ